ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ด่วนฝนเคลื่อนเข้า 45 จังหวัด คืนนี้ถึงพรุ่งนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ วันจันทร์ที่ 6 มิถุนายนในช่วงเย็นนะครับ โดยแจ้งเตือนพื้นที่ฝนในคืนนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ 45 จังหวัดที่จะมีฝนเข้ามาบริเวณประเทศไทยทางตอนบน และบริเวณภาคใต้ เน้นแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ แพร่ ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม อุดรธานี มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ นครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี ราชบุรี กาญจนบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม นครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต สตูล และกรุงเทพมหานครปริมณฑล โดยพื้นที่ฝนในวันนี้ ในคืนนี้และวันพรุ่งนี้ จะเน้น 60% ของพื้นที่นะครับ มากสุดอยู่ที่ภาคอีสาน และภาคใต้ฝั่งตะวันตก รองลงมาที่ภาคเหนือ